บอกแล้วเตือนแล้วนะคะว่าอย่าเล่นกับทัวร์ไทย เพราะทัวร์ไทยเขาอันตรายมากๆ แล้วเขาไม่ปล่อยคุณไว้แน่ ถ้าเขาไม่ผิด โอ้โห เขาไม่ปล่อยคุณไว้เลยนะ จะบอกให้ อ่าล่าสุดค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ เมื่อสาวเขมรได้ออกมาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายคอนเทนต์นะคะ ที่วัดอรุณเนาะเอ่อได้หลายคนก็อาจจะรู้ดีวัดนี้นะคะ เพราะว่าโด่งดังมากๆ และก็สวยงดงามมากๆเนาะสาวเขมรท่านนี้นะคะได้เอ่อใส่ชุดนะคะชุดไทยแต่กลายเป็นว่าใส่อยู่ประเทศไทย เขาบอกว่าเป็นชุดโบราณเขมรนะคะไม่ไม่ใช่ของไทยนะอ่ะทีนี้มันก็เป็นดราม่าอะไรต่างๆเนาะซึ่งเขาก็เลยแบบกางทุ่งเนาะกางทุ่งแบบมันผิดกฎหมายของประเทศไทยอยู่แล้ว ถ้าแบบคนไทยเขาฮู้ด้วยว่าจะใส่ชุดหยังเขาก็ฮู้เอกลักษณ์ของเขาว่ามันเป็นจั่งใดเนาะทั้งๆที่จะใส่อยู่ไทยแท้ๆจะยังอ้างว่าเป็นชุดโบราณเขมรอันนี้บ่ถูกต้องเด้อเพราะว่าถ้าเป็นน้องน้องก็บ่กล้าเว้าเนาะเพราะว่ามันเป็นของไทยอ่าทั้งๆที่เจ้ามาแบบทัวร์แบบโอ้จักจะนั่งรถไฟจักอิหยังแบบนั่งหลายอย่างเนาะกว่าสิมาฮอดถึงวัดอรุณ เจ้าบ่เอื้อมระอาใจแหน่บ่คนไทยก็เอื้อมระอาใจเด้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปฟังรับชมรับฟังคลิปเลยนะคะ พี่ พี เอฟ ซี
สาวสองจากกัมพูชานะฮะโทษฐานผิดพรบธงนะครับจากกรณีที่เธอเนี่ยทำคอนเทนต์ใส่ชุดแบบนี้ แล้วก็ไปเที่ยวอ้างว่าเป็นชุดเขมรโบราณเที่ยวทั่วกรุงเทพแล้วก็ไปกางธงกัมพูชาถ่ายรูปที่วัดอรุณครับ อยู่กับผมจรดทอล์กนะครับ มีคอนเทนต์หนึ่งนะฮะเป็นสาวประเภทสองจากกัมพูชานะครับพร้อมกับผู้ชายอีกคนหนึ่งครับได้ทำคอนเทนต์ใส่ชุดนี้ฮะแล้วก็อ้างว่าเป็นชุดเขมรโบราณมาเผยแพร่ชุดเขมรในประเทศไทยครับคือเดินเที่ยวทั่วกรุงเทพเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกทุกคนเลยนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนำเด้ออ่ะด่วนจ้ะเกิดอะไรขึ้น เมื่อสาวประเภทสองเนาะกัมพูชานะ ได้มาใส่สูทอ่าก็คือย้อนยุค สูทสมัยโบราณ สมัยแบบ สมัยเอ่อกัมพูชา สมัยก่อนเนาะขอบอกเลยเลยว่าอ้างแบบบ่แม่นชุดไทย ที่แบบสาวประเภทสองออกมาเอ่อถ่ายแบบคอนเทนต์เนาะแบบขี่รถไฟฟ้าอ่ะไปเบิดเดะแบบเขาก็ถ่ายคอนเทนต์น่ะเนาะล่าสุดก็มาจบที่วัดอรุณเนาะ ที่น้องคนหนึ่งเด้อเป็นคนหนึ่งที่อยากไปหลายแต่แบบน้องยังบ่ทันมีโอกาสได้ไปเบิ่งจักเทื่อเดะน้องอยากไปแบบมันสิเป็นจั่งใดมันสิงามสมชื่อที่เขาเว้าเขาลือบ่เนาะแบบอยากไปแรงอะหาโอกาสอยู่ชวนหมู่อยู่แต่ก็เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็เลยบ่ได้ไปจักเทื่ออะเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะติดตามว่าน้องการ์ตูนสิได้ไปวัดอรุณบ่นะอ่ะนี่ก็สาวประเภทสองเนาะก็ได้ออกมากางธุงก็คือกัมพูชาขอบอกได้เลยว่าบ้านเมืองเขามันมีกฎหมายเนาะอาจจะสิมากางธุงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เดะมันเป็นกฎหมายของเขาเนาะบัดนี้คนไทยเขาก็เลยไปแจ้งความไว้เนาะมากางธุงแบบอืมบ่ให้เกียรติแบบธุงของเขาเลยมันแบบ <laughs> เป็นน้องน้องก็บ่กางเดะมันน่ามันน่าเกลียดแหมเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นใส่แบบชุดไทยเป็นเอ่อเป็นชุดโบราณอ่ะสมัยโบราณของกัมพูชาเนาะของเขมรเอออ่ะก็เลยแบบบอกว่าบ่แม่นชุดไทยเด้อเนาะแต่ว่าเอามาใส่อยู่ประเทศไทยอ่าก็คือคนไทยเขาบ่ได้จ้างอิหยังก็คือโฟกัสเออโฟกัสให้เขาเอ่อให้ชุดไทยมีชื่อเสียงเนาะเราก็ต้องกล้ายอมรับอะสิใส่อิหยังของเขาเราก็อย่าไปอ้างดอกว่าเป็นเอ่อชุดโบราณสมัยตั้งแต่พู้นเราบ่ต้องไปอ้างอิงดอกว่าชุดบ้านเราเนาะของชุดไทยจั่งใดคนไทยเขาก็แบบว่าชุดไทยเขาจำได้อยู่แล้วเนาะสาวประเภทสองเขาก็เลยมาแบบถ่ายคลิปเออถ่ายแบบคอนเทนต์จั่งซี้นะอ่ะไปฟังอ้ายเลาเว้าเลยจ้า
คนไทยเข้าแจ้งความสาวสองจากกัมพูชานะฮะโทษฐานผิดพรบธงนะครับจากกรณีที่เธอเนี่ยทำคอนเทนต์ใส่ชุดแบบนี้ แล้วก็ไปเที่ยวอ้างว่าเป็นชุดเขมรโบราณเที่ยวทั่วกรุงเทพแล้วก็ไปกางธงกัมพูชาถ่ายรูปที่วัดอรุณครับ อยู่กับผมจรดทอล์กนะครับ มีคอนเทนต์หนึ่งนะฮะ เป็นสาวประเภทสองจากกัมพูชานะครับพร้อมกับผู้ชายอีกคนหนึ่งครับ ได้ทำคอนเทนต์ใส่ชุดนี้ฮะ แล้วก็อ้างว่าเป็นชุดเขมรโบราณมาเผยแพร่ชุดเขมรในประเทศไทยครับ คือเดินเที่ยวทั่วกรุงเทพเลยนะฮะ แล้วก็ไปบอกคนอื่นๆว่าเนี่ยไม่เหมือนกับชุดไทยหรอกนะ นี่คือชุดเขมรโบราณนะครับ ก็ไปที่พารากอนไปเยาวราชนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้านะฮะ ขึ้นรถแท็กซี่ แล้วก็ไปจบที่วัดอรุณ โดยที่ที่วัดอรุณนี่นะครับมีการกางธงชาติของกัมพูชาแล้วก็ถ่ายรูปด้วยครับ แล้วก็มีคนไทยฮะทนไม่ได้ครับไปแจ้งความไว้ที่สนบางกอกใหญ่นะฮะข้อหาผิดพรบธงนะครับ เพราะว่าอย่างบ้านเราเองเนี่ยไม่ใช่ว่าคนชาติไหนจะมากางธงหรือว่าชักธงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าตามอำเภอใจได้นะฮะคือทำไม่ได้นะครับมีพรบธงควบคุมอยู่นะครับเขาก็เลยไปแจ้งความไว้แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยนี่เป็นเคสใหม่ ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าจะเขียนสำนวนยังไง ก็เลยให้เขาเนี่ยกลับไปเขียนแล้วก็เล่ารายละเอียดอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันจันทร์นี้เขาจะเข้าไปคุยกับทางตำรวจอีกทีครับ
อ่ะเป็นจั่งใดแหน่พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ ก็คืออ้างอิงต่างๆว่านี่เป็นชุดเขมรเด้อจ้าเด้อเนาะ แต่ชุดเขมรข้ามฟากมาใส่อยู่ประเทศไทยได้จั่งใด ก็คือแบบอวดว่านี่เป็นชุดโบราณ เป็นชุดเขมรโบราณ ที่ไหนไล่ก็คือไปเซามานี่เอง พี่พี เอฟ ซี สาวประเภทสองคนนี้เนาะตั้งใจมาเที่ยวประเทศไทยหรือว่ามาถ่ายวัดโอมาถ่ายคอนเทนต์ที่วัดอรุณหลายๆคนก็รู้ดีว่าวัดอรุณเป็นเอ่อขึ้นชื่อเลยของประเทศไทยเนาะว่าการท่องเที่ยวของต่างชาติเยอะมากๆค่ะเนาะนะคะใครๆก็อยากไปอ่ะใครๆก็รู้จักน้องยังแบบรู้จักแต่ว่ายังไม่เคยไปจ้ะ <laughs> อยากไปมากค่ะพี่พี เอฟ ซี แต่น้องก็หาโอกาสอยู่นะคะหาโอกาสอยู่เนาะจำได้ไหมคะมันมีเอ่อประเด็นดราม่าต่างๆที่เกี่ยวกับชุดแบบไทยกับเขมรอ่ากัมพูชาเนาะที่หลายๆเรื่องประเด็นเข้ามาว่าเอ่อบางคนก็ไปใส่อ่ามันไม่ใช่ชุดไทยนะมันเป็นชุดกัมพูชาเออมันคล้ายๆกันแต่ก็เหมือนแย่งกันไปแย่งกันมาเนาะมันก็ไม่แล้วค่ะยังมีสาวประเภทสองออกมาทำคลิปเนาะออกมาอ่าถ่ายคอนเทนต์ไม่น่าไปพูดเลยว่าเออนี่เป็นชุดเอ่อเป็นชุดโบราณนะเป็นเสื้อผ้าโบราณเขมรนะคือเห็นใส่นะมันก็ <laughs> เป็นของไทยอย่างชัดเจนแล้วคือแบบจะไปใส่เออบางคนก็ว่าอ้าวไปตามด่านมาเลยเนาะไปตามด่านแบบร้านที่เขาให้เช่ามาเลยอ่ะคนไทยเขาโซะอีหลีเด้จะเว้าจริงบ่เนาะคนไทยเขาสิโซะเจ้าเด้ว่าจะไปเช่าอยู่ไสมาเพราะฉะนั้นเนาะการที่เจ้าเอาสูตรมาโฆษณาหรือว่ามาใส่อยู่บ้านเมืองเขามาโคว่าอ่ะเป็นอ่าชุดโบราณสมัยแบบเขมรมันก็บ่ดีแล้วเนาะก็แม่นอยู่คนลาวอ่ะคนลาวบางคนถามว่าใส่บ่ผ้าถุงลาวใส่แต่ว่าส่วนน้อยน้อยที่สุดที่แบบเอาชุดบ้านเมืองมาใส่ส่วนมากก็คือมีแต่ของไทยถึงน้องสิใส่ชุดลาวน้องก็บ่ได้ไปแบบอ่าน้องแบบชุดเอ่อสมัยแต่ก่อนเด้เอ่อชุดลาวเด้อชุดลาวเด้อที่น้องใส่นี่บ่เอาจ้า <laughs> และกลับไปกางทุ่งเนาะนี่แหละกางทุ่งของเขาแบบมันน่าเกลียดไดมันมีกฎหมายหลายประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นเจ้าอย่าดิ้นกับไทยเด้อ นี่แหละ มันมีเอ่อประเด็นหลายๆเรื่องที่เข้ามาเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทำให้คนไทยแบบหัวปั่นเลยกับคนต่างด้าวที่เข้ามา แบบกวนประสาทคนไทยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะอ่ะเป็นจังไดแน่พี่ๆ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับน้องน้องก็ตลก เพราะว่าอ่ะถ้าบ่แม่นชุดไทยและมาใส่ในไทย กลายเป็นว่าโปรโมตไทยไป โปรโมตชุดไทยไปนำอ่าเนาะถ้าบ่แม่นชุดไทยแล้วมาใส่เอ่อในไทยแบบสวยงามน้องเห็นแล้วน้องก็ยังว่าชุดไทยเพราะว่าชุดไทยอ่ะเบิ่งแบบมันงามมันแบบเรียบร้อย เป็นผู้หญิงแบบเนาะจั่งใดมันมีเอกลักษณ์ของไทยน่ะ คนไทยเขาก็เบิ่งออกเด้อจ้าเด้อว่าเอื้อยเช่ามาจากร้านใดนี่แหละคนไทยเคยจะแบบตามสืบแบบให้ดูเลยว่าเจ้าไปเช่ามาจากไสอย่าดิ้นกับทัวร์ไทยบอกแล้ว เพราะว่าทัวร์ไทยอันตรายที่หลายๆคนรู้ดีหรือว่าได้สัมผัสมาก่อนเนาะน้องก็ยังแบบอยู่ในโซเชียลหรือว่าน้องก็ยังมีคนซังคนเกลียดเนาะก็ธรรมดา แต่เราอย่าดิ้นกับเอ่อทัวร์ไทยเพราะว่ามันอันตรายอีหลีเนาะอ่ะฝากไว้ให้คิดแล้วกันอ่ะพี่ๆ เอฟ ซี เป็นจั่งใดแหน่คลิปนี้เนาะเข้าคอมเมนต์ได้นะคะ ติชมกันได้เด้อถ้าน้องพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย